แม่ก็จ้าช่วยคนมันอยากคุยยิ้มแป้นเหงือกบาน38ตลบแม่เพิ่งจะกดได้เหรอ เนาะ
ก็ยังไม่ได้ตั้ง
คนเขาเกิดมาเพื่อคุยใช่ไหมใช่ไหมระดาหนูเกิดมาเพื่อคุยเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เราต้องมีหน้าที่คุยก็คุยเลยเราเป็นสาวสังคมเหรอ
ดูเขาทำหน้า
เหรอเราเป็นสาวสังคมเหรอใช่ไหมสาวสังคมสาวสังคม เดี๋ยวกิ้งแพดลงไปทางนู้นอ่ะ กระดิดกระดิ้นกระดิดกระดิ้นแล้วแพ็กลงไปทางนู้นเลยนะฮะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ย ดีใจไหมเจอป้าดีดดิ้นเลยเหรอดีดดิ้นเลยเหรอเนาะเจอกันทุกวันฮะเจอกันทุกวันเหรอยังดีดยังดิ้นอยู่เหรอ ใช่ป่ะใช่ไหมทำไมไม่หลับไม่นอนได้ข่าวเป็นอะไรมันตื่นเต้นอะไรไม่หลับไม่นอนวันวันอ่ะ ดีดผึ่ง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 เนี่ยอยากจะไปไหนไม่ต้องมองตูหรอกไม่ได้ออกอ่ะวันเนี้ย วันนี้ไม่ได้ออกวันหนึ่งนะลูก อยู่ได้ไหม อยู่ข้างในอยู่ได้ไหม ดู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  ไปกินน้ำชื่นใจก่อนไหมชื่นใจชื่นใจ คอมันแห้งเนาะเสียงไม่ค่อยออกกินน้ำหน่อย กินน้ำไป คอจะได้โล่งๆ ได้ ชื่นใจไหมจ๊ะ ชื่นใจไหมจ๊ะ วันนี้ไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมา ยังไม่เล่าให้ป้าฟังเลยวันนี้ไปเที่ยวไหนมา <laughs> ไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมา
เสียงดังเลย
ไปเที่ยวไหนมา ไปข้างนอกกับป๊าป๊าเหรอกับแม่เหรอเหรอ เหรอไปเที่ยวเหรอ ออกนอกสถานที่เหรอไม่หลับไม่นอนเลยใช่ไหมตื่นเต้นใช่ไหม ใช่ไหม ตื่นเต้นหนูเลยไม่อยากนอนค่ะแม่ถ้าหนูตื่นเต้นอะไรหนูก็ไม่อยากนอนใช่ป่ะหนูไปนอนทีเดียวกลางคืนนะกลางคืนนะ โอเคไหม โอเคไหมไม่อมลูก โอเคป่ะ โอเคไหมคนดี นะนอนไปนอนทีเดียวกลางคืนนะไม่ต้องมองประตูนะวันนี้ไม่ออก มองพี่ช้างไปก่อนวันนี้ไม่ได้ออกนอกประตูแน่นอน
อ้าวส
<laughs> หมด